สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังกลุ่มผู้ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน บ้านโคกไทรงาม ตำบลบ้านจาน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงาน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ โครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน เป็นโครงการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
บ้านโคกไทรงามรายงาน
มีพระราชประสงค์ที่จะสำรองพันธุ์ข้าวหอมมะลิให้คงไว้
ปัญหาสิ่งที่แก้ไข
ในกรณีที่ประเทศมีภาวะฉุกเฉินหรือประสบภัย
หนึ่งสมาชิกบางส่วนไม่ทำ
จนทำให้พื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิประสบปัญหา ซึ่งอำเภอสังขะเป็นหนึ่งในเจ็ดอำเภอของจังหวัดสุรินทร์ที่เข้าร่วมโครงการ ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ปลูกได้ดีในพื้นที่ดินทรายของภาคอีสาน ได้ผลผลิตเป็นเมล็ดข้าวเรียวยาวสมบูรณ์ และยังคงความหอมเหมือนข้าวที่ปลูกจากแหล่งที่ปลูกเดิม กลุ่มเกษตรกรบ้านโคกไทรงามผลิตภัณฑ์ข้าวด้วยความประณีต เพื่อให้เป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ดีและมีคุณภาพมากที่สุด นับตั้งแต่การเตรียมดิน ใช้วิธีการปลูกแบบปักดำและเก็บเกี่ยวด้วยมือ หรือรถเกี่ยวข้าวที่สะอาด เพื่อป้องกันการปนของข้าวพันธุ์อื่น หรือข้าวเมล็ดแดง ราคาพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐานเข้าเกณฑ์เป็นข้าวพันธุ์พระราชทานของมูลนิธิชัยพัฒนา จะได้รับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นจากราคาข้าวของกรมการค้าภายใน เพื่อเป็นรางวัลในการผลิตข้าวได้อย่างมีคุณภาพ โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถาน พร้อมพระราชทานกำลังใจแก่กลุ่มเกษตรกร ด้วยทรงตระหนักว่าการผลิตพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพ เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความมานะอดทน ต้องมีความละเอียดประณีตในการผลิตทุกขั้นตอน ในปีที่ผ่านมากลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า กลุ่มบ้านโคกไทรงาม มีสมาชิก สี่สิบเก้า ครัวเรือน ปลูกข้าวในพื้นที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ไร่ ผลิตข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ส่งมูลนิธิ ชัยพัฒนาได้กว่า หนึ่งร้อย ตัน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังกลุ่มผู้ผลิตอาหารสัตว์จากหอยเชอรี่ บ้านโคกไทรงาม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการใช้หอยเชอรี่เป็นอาหารสัตว์ ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาคิดค้นขึ้นเพื่อกำจัดหอยเชอรี่ ศัตรูสำคัญที่ทำลายกล้าข้าวในระยะการปักดำใหม่ และลดรายจ่ายการซื้ออาหารสัตว์ หอยเชอรี่เป็นหอยทากน้ำจืดที่สามารถขยายพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี ทางคณะทำงานมูลนิธิชัยพัฒนาได้ศึกษากระบวนการนำหอยเชอรี่มาใช้เป็นอาหารสัตว์ โดยมีเครื่องมือปั่นเหวี่ยง สามารถแยกเปลือกและเนื้อหอยในอัตราส่วนประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งนาที เพื่อนำมาผลิตเป็นอาหารสัตว์ต่อไป ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานบ้านแก่นางปัดวิรัตราษฎรที่ประสบวาตภัยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง มูลนิธิชัยพัฒนาจึงได้ก่อสร้างขึ้นใหม่ตามแบบบ้านพระราชทานช่วยผู้ประสบวาตภัย ปัจจุบันนางปัดทำการเกษตรเลี้ยงตัวเองและมีรายได้จากการรับจ้างรายวัน เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการต่อระบบน้ำชลประทานเพิ่มเติมจากอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอก ณ บ้านหนองไผ่ ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ ซึ่งมีพระราชดำริเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้พิจารณาจัดหาน้ำช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานในพื้นที่โครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอ่างเก็บน้ำลำพอก ซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ โดยกรมชลประทานได้สนองแนวพระราชดำริดำเนินการสำรวจออกแบบและก่อสร้างระบบส่งน้ำเพิ่มเติมจากสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเหนืออ่างเก็บน้ำลำพอกบ้านกลางของอันเนื่องมาจากพระราชดำริความยาว หนึ่งพัน เมตรเป็นแบบท่อระยะทาง หกร้อย เมตรและแบบคลอง ลาดคอนกรีตระยะทาง สี่ร้อย เมตร โดยเชื่อมต่อมาจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอ่างเก็บน้ำลำพอกมีอ่างเก็บน้ำลำพอกเป็นอ่างน้ำต้นทุนมีความจุ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถส่งน้ำเข้าพื้นที่กลุ่ม เกษตรกรผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานบ้านกลางของได้ ห้าร้อย ไร่ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการกลุ่มผู้ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านหนองไผ่ตำบลระแงง บ้านหนองไผ่เป็นหนึ่งในเจ็ดชุมชนที่เข้าร่วมโครงการดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันมีสมาชิก ห้าสิบเก้า คนพื้นที่การเกษตร ห้าร้อยเก้าสิบหก ไร่ แต่เดิมเกษตรกรทำนาแบบนาหว่าน ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นนาดำ เนื่องจากได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น มีความประณีตมากกว่า สะดวกต่อการกำจัดวัชพืช และคัดเลือกพันธุ์ปนที่ไม่ใช่พันธุ์ข้าวหอมมะลิได้ง่าย เมล็ดพันธุ์ที่ใช้มาจากสองส่วน คือเมล็ดพันธุ์ของสมาชิกที่มีคุณภาพดี ผ่านการตรวจสอบ และเมล็ดพันธุ์จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ผลผลิตที่ได้จะส่งจำหน่ายมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติต่อไป สำหรับผลผลิตที่ผ่านเกณฑ์คือมีเมล็ดพันธุ์ปน หนึ่งถึงสาม เมล็ด สามารถจำหน่ายได้ในราคา ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งมีราคาสูงกว่าปกติประมาณ สิบเอ็ด บาท ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ คือมีเมล็ดพันธุ์ปนผสมมากกว่า สาม เมล็ด สามารถส่งจำหน่ายเป็นข้าวสารคุณภาพดีตราจันกะผัก จำหน่ายได้ในราคา สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชุมชนบ้านหนองไผ่ได้ผลผลิตรวมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตัน เป็นผลผลิตที่ผ่านเกณฑ์ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัน และไม่ผ่านเกณฑ์ประมาณ ยี่สิบห้า ตัน โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานกับราษฎร พร้อมพระราชทานกำลังใจให้อย่าท้อถอย และสอนลูกหลานให้สืบทอดในสิ่งที่มีอยู่ภายในชุมชน พร้อมกันนี้ยังมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรในการจัดหาแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร และส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎร นอกฤดูทำนา เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานของกลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนบ้านขอนแก่น ตำบลหนองฮะ อำเภอสำโรงทาบ เริ่มเข้าโครงการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีชาวนาสนใจเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นจากเดิม ยี่สิบเอ็ด คนเป็น ยี่สิบเก้า คน เนื่องจากการปลูกข้าวเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์สามารถขายได้ราคาดีกว่า ทำให้มีรายได้ต่อครัวเรือนเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่ง เท่าตัว รวมพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิพระราชทาน หนึ่งร้อยห้า ในปัจจุบันของกลุ่มนี้จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับพระราชทานพันธุ์ข้าวหอมมะลิ เจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ รวม หนึ่งพันสิบห้า กิโลกรัม และดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน ด้วยวิธีการปักดำตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คาดว่าจะเก็บเกี่ยวได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมการข้าวและศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์คอยแนะนำและให้ความรู้เกี่ยวกับ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทาน หนึ่งร้อยห้า เพื่อให้มีคุณภาพตามเกณฑ์ เช่นการคัดพันธุ์ปนออกจากแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ การกำจัดศัตรูพืช และระยะปลูกที่เหมาะสม คือในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม นอกจากนี้โครงการมีการรับซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่ผ่านเกณฑ์ เป็นข้าวเปลือกคุณภาพดีเพื่อสีเป็นข้าวสารตราจันกับผัก จำนวน สี่จุดสี่ห้าเก้า ตัน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริบ้านกุง ตำบลสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงกันตรึม เป็นการละเล่นพื้นเมืองของชาวไทยเชื้อสายเขมรในเขตอีสานใต้ ซึ่งเป็นชุมชนที่ใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาถิ่น เช่น จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ จากนั้นมีพระราชปฏิสันถานกับกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน บ้านกันจโรง ตำบลกระหาด อำเภอจอมพระ บ้านกระเบื้อง ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี บ้านฮอง ตำบลเพียนาม อำเภอเมืองสุรินทร์ และบ้านกุง ตำบลสำโรงทาบ เป็นกลุ่มชาวนาที่สนใจการทำนา เพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน และเข้าร่วมโครงการในปีนี้ โดยทรงซักถามถึงผลสำเร็จและปัญหาในการทำนา เพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าว และการประกอบอาชีพเสริม พร้อมกับทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้นำเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานจำนวนกว่า สิบห้า ตันไปช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดได้แก่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม อุตรดิตถ์ อำนาจเจริญ และนครราชสีมารวม หนึ่งร้อยสิบสี่ ครอบครัว สิบสาม อำเภอและมีแผนงานที่จะอบรมส่งเสริมให้สมาชิกเข้าใจและเห็นความสำคัญของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มากขึ้น รวมทั้งจัดอบรมเสริมทักษะความรู้เรื่องเทคนิควิธีการคัดพันธุ์ปนออกจากแปลงเมล็ดพันธุ์เพื่อเพิ่มความชำนาญให้กับสมาชิกและสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานให้มีคุณภาพดีตามเกณฑ์ได้มากขึ้น โอกาสนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการร่วมกันสู้อยู่อย่างพร้อม ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินโครงการในพื้นที่ตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเตรียมการตั้งรับอุทกภัยให้กับชุมชนที่ประสบภัย โดยพระราชทานพ่อแม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดาจำนวน สองพันห้าร้อย ตัวเพื่อทำการขยายพันธุ์สำหรับแจกจ่ายแก่ราษฎรและเพื่อนสมาชิกโครงการ ผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำหน่ายลูกพันธุ์ปลานิลจิตรลดาให้กับเกษตรกรอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีจำนวน สองหมื่น ตัว ส่งพันธุ์ลูกปลานิลจิตรลดาไปให้กับเกษตรกรอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์จำนวน ห้าหมื่น ตัว พร้อมทั้งทอดพระเนตรไซโลเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ ห้าร้อย ตัน และมีการบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานตามกระบวนการประกอบด้วยการทำความสะอาด การคัดแยกเมล็ดพันธุ์และการบรรจุด้วยเครื่องจักร กำลังการผลิต หนึ่ง ตันครึ่งถึง สอง ตันต่อชั่วโมง